ไข่เจียวหมูสับที่กรอบ ลองดูครับ นะ ฟังเสียงดูครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้หนุ่มกุ้งจะมาเจียวไข่นะครับ ไข่เจียวหมูสับแบบกรอบๆนะฮะ ใช้ไข่2ฟองครับ ใช้ไข่2ฟองนะฮะ ตามสูตรเลยนะครับ หรือหมูสับนี่80 กรัมไม่ถึงขีดนะครับ ไม่ถึงขีดนะฮะ นะครับ เราทำการตีไข่ครับ ตีไข่เข้าไปนะครับ กับหมูสับนะฮะ น้ำปลา นะฮะ ใช้2ช้อนชานะครับ นี่ช้อนชาเนาะ นะฮะ ใช้2ช้อนชา บอกว่า สูตรนี้ก็ ทำให้ไข่เจียวหมูสับกรอบนะฮะ เปิดแก๊สใช้ไฟ ปกติครับ ใช้ไฟปกติ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่น้ำมันลงไป อย่าเพิ่งให้น้ำมันร้อนนะฮะ อย่าเพิ่งให้น้ำมันร้อน เราใส่ไข่ลงไปเลย เราใส่ไข่ลงไปเลยนะฮะ ก็จะได้ไข่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับ นี่นะฮะ ไข่เขาจะ กรอบขึ้นมาทันทีนะฮะ ฟูกรอบขึ้นมาทันทีครับ ไข่เจียวหมูสับที่กรอบ เอาละครับพลิกครับ นี่ครับ พอพลิกกลับมาอย่างนี้ ก็ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สครับ แล้วก็เอาไข่เจียวขึ้นมาอย่างนี้ครับ ไข่เจียวหมูสับขึ้นมาแบบนี้ ให้สะเด็ดน้ำมันนะฮะ สังเกตดูว่า น้ำมันยังเหลือเห็นไหมฮะ น้ำมันยังเหลือเยอะเลยนะครับ แต่เราได้ความกรอบ ของ ไข่เจียวหมูสับมาแล้วฮะนี่กรอบจริงเลยฮะ กรอบจริงนะฮะตอนนี้ครับ กรอบมากนะครับ เนี่ย ไข่เจียวหมูสับแบบกรอบ ลองดูครับ นะ ฟังเสียงดูครับ กรอบจริงครับ กรอบจริง นะฮะ เอาละ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้หนุ่มกุ้งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ